เขมรท้ารบ ทัพไทยปล่อยไฟเขียว ล่าหน่วย BHQ ท้าชนชายแดนขึงเหล็กเต็มแนว ยึดหนองจาน สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในจังหวัดสระแก้วกำลังร้อนแรงและเป็นจุดสนใจอย่างยิ่งในสัปดาห์นี้ หลังมีรายงานจากแหล่งข่าวใกล้ชิดกองทัพว่า ฝ่ายกัมพูชามีการเคลื่อนไหวเชิงท้าทาย โดยเฉพาะที่บ้านหนองจานอำเภอคลองหาด ซึ่งกลายเป็นจุดสมรภูมิเล็ก แต่มีน้ำหนักทางภูมิรัฐศาสตร์ไม่ธรรมดา ข้อมูลจากทัพภาคที่หนึ่งของไทยระบุว่า มีการเคลื่อนกองกำลังกัมพูชาในรูปแบบที่ไม่ธรรมดา แปลงร่างเป็นชาวบ้าน เพื่อเข้ามารื้อถอนรั้วลวดหนามของไทย พร้อมกดดันให้ทหารไทย ถอนกำลังออกจากพื้นที่ มีชาวบ้านกัมพูชาประมาณ สองร้อย คนเข้าร่วมพันกิจนี้ ถือไม้ ถืออาวุธเบา เพื่อสร้างแรงกดดันและบีบให้ทหารไทยต้องถอย แม้จำนวนจะมาก แต่ทัพภาคที่หนึ่งชี้แจงว่า การเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ได้กระทบความมั่นคงของแนวชายแดนอย่างสิ้นเชิง และแนวลวดหนามของไทยยังคงอยู่ในสภาพเดิม ไม่มีการรื้อถอนเกิดขึ้นจริง อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงเทคนิคใหม่ของกัมพูชา ในการใช้มวลชนและพลเรือนเข้ามาเป็นแนวหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะตรงๆกับกองทัพไทย ในทางตรงกันข้าม ทัพภาคที่สองของไทยกลับมีท่าทีแข็งกร้าวและพร้อมตอบโต้ทันที หากมีการล้ำเส้นอธิปไตยไทย พลโทบุญสินแม่ทัพภาคที่สองชี้ชัดว่า การละเมิดแนวชายแดนทุกครั้ง จะถูกตอบโต้ด้วยความเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นหน่วย BHQ หรือทหารแนวหน้า การสั่งไฟเขียวนี้สะท้อนให้เห็นว่า ไทยพร้อมรบ ไม่ถอย ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบบนแผ่นดินของเรา หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าสนใจคือ การเกณฑ์ชาวบ้านกัมพูชา รวมทั้งเด็กและผู้หญิงตั้งครรภ์มาเป็นแนวหน้าเพื่อกดดันทหารไทย ซึ่งถือเป็นการใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนและท้าทายศีลธรรม แต่ก็ไม่ได้ทำให้ไทยอ่อนข้อ การจัดเตรียมอุปกรณ์เช่นคลื่นเสียงความถี่สูง เพื่อสร้างแรงกดดันแบบไม่ทำร้ายจริง และการปรับแนวลวดหนามให้มั่นคงทำให้ไทยสามารถยึดพื้นที่คืนได้บางส่วน และป้องกันการล้ำเส้นอย่างมีประสิทธิภาพ ในอีกด้านหนึ่ง ความภูมิใจของทัพไทยกำลังเพิ่มขึ้นจากปฏิบัติการยึดภูมะเขือสำเร็จหลังจากการวางแผนและประสานกำลังระหว่างหน่วยทหารป่าไม้ หน่วยเรนเจอร์ และหน่วยซีล ผลลัพธ์คือ สามารถปักธงชาติไทยบนยอดภูมะเขือ พร้อมจัดระเบียบพื้นที่ให้เรียบร้อย ซึ่งถือเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ และส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์ชัดเจน ไม่เพียงเท่านั้น การลงนามข้อตกลงซื้อเครื่องบินขับไล่กรีเพนจากสวีเดน ยังเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการเสริมความสามารถทางการทหารของไทย สร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ และกุมขวัญผู้ท้าทายอย่างกัมพูชาอย่างชัดเจน แผนการจัดซื้อครั้งนี้ไม่ได้จำกัดเพียงการเพิ่มกำลังยิง แต่ยังรวมถึงการสร้างความร่วมมือทางเทคโนโลยี การลงทุน และการศึกษา ซึ่งถือเป็นการวางรากฐานความแข็งแกร่งระยะยาว โดยสรุป เหตุการณ์ชายแดนหนองจานและภูมะเขือ สะท้อนให้เห็นถึงสองสิ่งสำคัญ หนึ่ง กัมพูชาพยายามใช้มวลชนและกลยุทธ์พลเรือนในการท้าทายอำนาจไทย แต่ไทยยังสามารถรักษาอธิปไตยและความมั่นคงได้ สอง ไทยพร้อมตอบโต้ทันทีทุกการล้ำเส้น ทั้งทางยุทธศาสตร์และกำลังทางทหาร พร้อมเสริมความแข็งแกร่งโดยการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ขั้นสูง สถานการณ์นี้ยังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะถือเป็นสัญญาณเตือนทางภูมิรัฐศาสตร์ว่า เขมรท้ารบ ไทยตอบโต้ทันที และเราไม่ถอยจากแผ่นดินของเรา วิเคราะห์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่ทัพภาคที่สองไม่น่าห่วง แต่ทางพื้นที่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพไหวไหม ทำอะไรต้องเคลียร์อย่าให้ประชาชนคลางแคลงใจ หลังเหตุการณ์หนองจานกลายเป็นสมรภูมิเล็กๆที่เต็มไปด้วยเทคนิคและกลยุทธ์ของกัมพูชา ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชายังคงเป็นหัวข้อร้อนแรงที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในมิติของการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศ จากข้อมูลล่าสุดพบว่า พื้นที่ของทัพภาคที่สองมีความมั่นคงสูง แม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสิน ยืนยันชัดเจนว่าหากพบการล้ำเส้นใดๆของกัมพูชา จะถูกตอบโต้ทันทีด้วยกำลังเต็มที่ รวมทั้งการวางทุ่นระเบิดเพื่อสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ และมีการเตรียมการทั้งทหารแนวหน้าหน่วย BHQ และกำลังสำรอง การเตรียมการเช่นนี้ทำให้พื้นที่ทัพภาคที่สองค่อนข้างไม่น่าห่วง เพราะมีความพร้อมทั้งกำลังรบและยุทธวิธีที่ชัดเจน ขณะที่พื้นที่ทัพภาคที่หนึ่งกลับซับซ้อนกว่า โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว การใช้มวลชนและพลเรือนของฝั่งกัมพูชาเป็นแนวหน้าในการรื้อแนวลวดหนาม ทำให้เกิดความกดดันต่อฐานไทยและสร้างภาพลักษณ์ของการถอย แม้ว่าทัพภาคที่หนึ่งจะยืนยันว่าแนวลวดหนามยังคงอยู่และไม่ได้ถูกรื้อถอนจริง แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนในพื้นที่คลางแคลงใจได้ ประเด็นสำคัญคือ การจัดการกับสถานการณ์แบบนี้จำเป็นต้องชัดเจนและโปร่งใส ทัพภาคที่หนึ่งต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาและยืนยันต่อประชาชนว่า ไทยยังคงมีอธิปไตยเหนือดินแดนของตนและสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง ไม่ปล่อยให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนสร้างความวิตกกังวล อีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจคือ การปฏิบัติการยึดภูมะเขือและการลงนามซื้อเครื่องบินขับไล่กรีเพนจากสวีเดน ซึ่งเป็นสัญญาณชัดว่า ไทยเสริมความเข้มแข็งทางยุทธศาสตร์และพร้อมตอบโต้ทุกการล้ำเส้น การปฏิบัติการเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่า ไทยสามารถปกป้องอธิปไตยของตนได้อย่างเต็มที่ ในมุมมองเชิงวิเคราะห์ หากทัพภาคที่หนึ่งสามารถจัดการเรื่องการสื่อสารและความมั่นคงของแนวชายแดนให้ชัดเจน จะช่วยลดแรงกดดันทั้งในแง่ของกำลังทหารและมุมมองของประชาชนได้ ขณะเดียวกัน การเตรียมกำลังรบและยุทธวิธีที่เหมาะสม จะทำให้ไทยสามารถรับมือการกดดันจากกัมพูชาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปแล้ว พื้นที่ทัพภาคที่ สอง มีความพร้อมสูง และไม่น่าห่วง แต่พื้นที่ทัพภาคที่ หนึ่ง ต้องระมัดระวังทั้งการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และภาพลักษณ์ต่อประชาชน แม่ทัพภาคที่ หนึ่ง ต้องไหวพริบสูงทำงานชัดเจน และสื่อสารตรงไปตรงมา เพื่อไม่ให้เกิดความคลางแคลงใจและรักษาความเชื่อมั่นของประชาชนในชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ยังคงร้อนระอุและเต็มไปด้วยความซับซ้อนทั้งทางการเมืองและยุทธวิธี หลังจากที่กัมพูชาสั่งการให้ทหารปลอมตัวเป็นชาวบ้าน พร้อมเกณฑ์มวลชนเกือบ ยี่สิบ ชีวิต ทั้งเด็กผู้หญิงและหญิงตั้งครรภ์ออกมาพยายามรื้อแนวรั้วลวดหนามของไทย และกดดันให้ทหารไทยต้องถอยจากพื้นที่ แต่สำหรับทัพไทยไม่ใช่เรื่องที่จะยอมถอยง่ายๆ ทัพภาคที่ สอง มีความพร้อมสูง แม่ทัพภาคที่ สองพลโทบุญสินออกโรงยืนยันชัดเจน ไฟเขียวให้ตอบโต้ทันทีหากพบการล้ำเส้น หรือมีการลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิด และตอนนี้กำลังแนวหน้าเต็มพื้นที่ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่นี้ถือว่าอยู่ในมือไทยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรน่ากังวล ทางด้านทัพภาคหนึ่งสถานการณ์ซับซ้อนกว่าอย่างชัดเจน เนื่องจากการใช้กลยุทธ์มวลชนโดยกัมพูชาทำให้เกิดภาพลักษณ์ของการถอย แม้ว่าทัพภาคหนึ่งที่ยืนยันว่า แนวลวดหนามยังคงอยู่ และไม่ได้ถูกรื้อถอนตามข่าว แต่ประชาชนในพื้นที่เริ่มคลางแคลงใจ การสื่อสารที่ชัดเจนและการแสดงความมั่นคงของไทย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้ นอกจากนี้การยึดภูมะเขือและสร้างเสาธงแบบเสาเหล็ก สิบสอง เมตร ฐานรากเททับด้วยปูนซีเมนต์อย่างดี มั่นคงถาวร โดยของกองทัพภาคที่ สอง ซึ่งนำด้วยท่านแม่ทัพกุ้ง ทหารหาญและประชาชนจิตอาสา พร้อมทั้งล่าสุดการลงนามจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริปเป้นจากสวีเดน แสดงให้เห็นว่าไทยพร้อมตอบโต้ทุกการล้ำเส้นทางยุทธศาสตร์ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การเสริมกำลังทางการทหาร แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้ประชาชน ว่าดินแดนไทยอยู่ในมือที่มั่นคง อย่างไรก็ตาม หากทัพภาคหนึ่งยังประสบปัญหาในพื้นที่หนองจาน ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เต็มที่ หรือสื่อสารกับประชาชนไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่ามีผลประโยชน์หรืออะไรทับปากไว้หรือเปล่า อาจสร้างความกดดันจนบานปลาย การใช้ยุทธวิธีและกำลังรบต้องชัดเจนและเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เกิดความคลางแคลงใจ ในแง่ของการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ ชัดเจนว่าพื้นที่ทัพภาคที่ สอง ไม่น่าห่วง แต่พื้นที่ทัพภาคหนึ่งต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะความอ่อนแอเชิงภาพลักษณ์หรือการสื่อสารไม่ครบถ้วน อาจกลายเป็นช่องโหว่ให้กัมพูชาเห็นเป็นจุดอ่อน และสร้างแรงกดดันต่อทหารไทย สรุปแล้วหากแม่ทัพภาคหนึ่งหากไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์ได้เต็มที่ หากไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้ประชาชนและทหารแนวหน้าได้ชัดเจน ก็อาจต้องมีตัวช่วยจากจอมพลังมาช่วยจัดการสถานการณ์ให้เด็ดขาด แม่ทัพภาคหนึ่งไม่ไหวบอกมา จะให้กันจอมพลังเอารถดูดซ่วมไปช่วย นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า หากสถานการณ์ชายแดนหนองจานยังตึงเครียด และมวลชนกัมพูชายังพยายามรุกล้ำไทย ทัพไทยพร้อมใช้กำลังเด็ดขาดอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ยอมให้ใครมาอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนของเรา และถ้าแม่ทัพภาคหนึ่งมีปัญหาในการจัดการ ทีมพิเศษกันจอมพลัง พร้อมสนับสนุนทุกเมื่อ แม้แต่เครื่องมือสุดโหดอย่างรถดูดซ่วม ก็พร้อมให้ใช้งานในเชิงยุทธวิธี
เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันในทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ